นาบัดเดียวเธอนี่ใจดียายเป็นกอนาสุขาโรยก็ข้าวป้อนและเครื่องสูงเครื่องสูงสองก็สูงนั้นและสาวเอราปินทากีลานาปัจจยและกับถึงจอน้อยโกยอ้อยพามและจุงแซมเส้นเปิงเยอะก็ยังสาวเอ็ดเจดีปั่นไปสารจางเพิกตึงเงอเขียวและข้าวลนเนื้อป้อนก็โยตามไว้ก็เนื้อคงกูตุนโยกเปิ่นก้าวตานวาดไว้ได้สือเป็นมาจึงว่าสุขเทวตาสุขเทวะอกันนาเนสุขเทวะอกันนาอปาริวาราเนเอหิเอหิอากาเทนตูอันวาคาเซนตูพอมเทนตูอุนุอุนุแล้วฮือมิติสางไห้ นาบัดเดียวเธอนี่ใจมายายปินโกนาและสุชุนเครื่องจูเนียรอบาขอหายและสู้เฮยเนียไว้ เธอนี่ใจนี่ขับโคราเซียนี่ไปเขาเดินอุ่นขาเสดดูกว่าเนอใจจึงว่าสุขากินพัดสุนจังปุตาทางทนกันอธิแตนสิงใหญ่เจนนั่นใส่กอลากัดอาการพัดจิงกันนั่นเม็ดเสานั่นใส่มังกรลาหูนอนคุ้มหมอใหญ่พัดนั่นใส่ก็ทานุงและแม่มิงที่อยู่หออยู่เดินและข้าเจ้าเข้างมลายชีเฮินดีเจ้ามหาอุ่นข้าเสดเจวาอติเมสาพัสุเจนตามังกาลาปัสสการกาเตเรสุขามินเดและมุทากันเดเนเสาเดดุนเดเนลาหุปจิเกที่อยู่ว่าอยู่เงินเตียนเจว่าอันเลว่าพระสุมาเมทุนโกระกันสิงกานาดุนพระจิงตรุงมังกอนากุมามิงเมตเล็บอยู่วันใจใจก็พันเล็บไปกว่าโตหลังมันก็ว่าพัดมันมาไปใส่ยายจอบจอวิมาแล้วจึงว่าคบกินเดินจึงว่าป่าเอาเมืองจุมปูและกะโมมือเสาคนอยู่สร้างลูกนี่เนี่ยจึงมาตบดุงความและบยาที่ครึ่งมาเดเซงบิงความทางดังก็จัดดังหน นาบัดเดียวจึงว่าปีนาสนเนือเจนรันแจงสองใสมานี่ระบาก็ขอให้และช่วยนี่ไว้ กันว่าขอสุบานี้อมสหยังดาบเทนกาวาบาดปีนาเปลวไฟสีกันใจกูเทนีนาภาพเมืองพีกินามาจูดาวเสียงกัวเต่าและเปิ้นต่างลือซาหอยภาษากูภาพใดไต่ลุมฟ้าก็กูเบาโกสังสวะเทคกูมีมาเดมุนดีหน่อยสามนนก็ลดสังวาด นาบัดเดียวกันว่าปีดาตานกว่าสุยอดเดียวสาเบอร์หนึ่งอาเท้าน้องปันใจและตึงโจกยกออกเกือถึงซ้ำเนี่ยสาวเดินนิ่งสุขสาข้าใจ กว่า10 ปียาข้าวหนาวดอปีเอ้ยกว่าสาวปีเดินยาร้อนข้าวไข่กานาอันสลายตกย้อนและปุ่นจากกาไก่ตอนกว่าเพภัยสังยามีมาปอง นาบัดเดียวจึงว่าสามาคำนาจ้างและปันลาปอนดีเบอร์หนึ่งเท่าคำนางและกวยตีแพ้ภัยอุปันปีน้องนางอายุนี่พังปั๊มและหัวสองตานกาเบิกว่าฟังกาอาเท้าน้องเมืองใจและศาลาอย่าไปอานาอูสามจอยจะขับไม่น้องแย่งบอกกะคำเป้งไว้ในอกเติมไข่เกินและนอคำเป้งไว้ในใจและเติมปากข้ามมากดาหันลาอีเท้าน้อยนี่ไอปีสามซอยนี่เขาว่าอยู่กองลืมโคตรก็คือโจมลาอีเท้าน้อยไอสามซอยนี่เขาว่าก็อยู่ศพลืมกินปกติเขาอยู่ที่นาและอยู่มือลืมดอยใจกิ่งลาเมนน้อยเมจังคาบเมืองและใจ ก็ยังนี่เดียว
เจ้าให้เจ้า นาบัดเดียวมันนี่ฟังต่อปอโตใจงามอายโตดีได้มนโดปที่น้องโฟหนาปีเดียวสติฟามตึงกุ้มปที่สาวตึงกุ้มแม่เปิ้นตุงอาปีอายปานิโคนุงปีสมาเดิมยะใหญ่ปิ้งกะปีกเมืองน้องปีสมาขาวซองวองและเมินเบาคุณเบายนเมืองโหปฏิเครื่องอุ้มโกโตไว้เดโตปีโมหาเสวานางเดติปันปียิบสองเสียนขาตัวงใจเจ้ายามพี่จองอีสามปันน้องเอิ่มนาตึงแงงกันนาปีไข่หักแปงแสงแล้วก็โตอีนางเมื่อกินจางนางก้อยเมื่ออยู่ทางเดินอายปีนกูเมลง นาบัดเดียวบันนี้ บ่ได้ซองหูน้องปันโปงและติ้นทอก นางว่าเมคอนปีเต้าคอนตอกเขาอากะกังหลักกุ้งดังเอา เขาแสงน้องคุณเมาเดี๋ยวก้อยคำน้องคำไหลเอาเต้าตั้งตกเบาโกแกแดมปีเดติสะเมโตมาอยู่หออยู่เฮินกูห้องน้องเรียกก้อยปันปีอ่อนเท้าน้องเมื่อดูอ่อนนั่งนอนเธอนี่หน้าบอนเนาสองโตได้มาขับเอฟกันได้อยู่ชุนรอกูนเท่า บ้านนี้คุณอยู่แหนนปลูกเป่าปอที่ลุงแรงไหล นาบัดเดียววันนี้บ่ได้สายใจหน่อยน้องแย่งก็มาบอกออกจากนี่ไปแล้วขับคอออกไป พี่รถว่าอันใดแล้วมีกรรมก็ใส่สั่งรถมาเฟียวคะดังของเลยบ่มีตีเสาบุตรโม เตอนี่ตุนโตอายมีกรรมเดี๋ยวขึ้นมาปัดคอโตเตะไหลไปซ้ำหมดแรงบ่ได้เข้าแรงน้องเท่าคำก้อยปันโจกยกออกหนีไปแล้วก็ปันจกใจมันจับตามันเจ้าเฮินใจไปสู่ปอนานาตั้งโตนี่เมื่อหนาสุสาขจายี10 แสนปียามีตีเสาเฮินไม่เจ้าแปลงแล้วทายาทอยู่กิน นาบัดเดียววันนี้ได้สุขยินใจมันสายฝุ่นฟอมสายลุ่มโถเป่าทายาทเจ้าเดินนี่อยู่ดีเสตเนอวันนานาตั้งโตนี่เมื่อหนาโอเจ็บยามาไก่ ข้อไข่ยามาไก่อุนตรายสังและขอยามาปัดป้องอยู่ตั้งเจ้าพี่น้องและอยู่สุขกินลี่10 แสนปีและก้อยโตดึงถึงเท่าคือเป็นเจ้านางจางเงินดังสาธีนานาตั้งโตนี่เมื่อหนาน้องยิงหลาตะปันจกใจมันนักเนอวันน้องจะว่าอุ้มพุทธโจกธรรมะโจกบรสังฆาโจกโจกดาบได้รังเขามากำได้สุปออยู่นี่ นาบัดเดียวบันนี้เตอนี่นายคะสียอมปันปอนในปันโจกกนายกออกหนีไปแล้วเวลากี่เบายาวปกข่าวข่าวไหนน้องมีกรรมเดี๋ยวก็บอกสิว่าน้องได้ตีครับบอกกี่ได้ลำดูหนังตาหึงใจถึงเจ้าเฮินใจได้ปันโจกตั้งโตนี่เมื่อหนาแกน่าน้องเดะไหลบาเดียวเดี๋ยวก็ฟาดธนาเอา ตัวนี้เฒ่าแสงน้องมีกำได้มาบอก ออกจากนี้ไปแล้วก็ลุดดึงเวดา ก็เลยอาแสงน้องเฒ่าคำมาเป็นกู ขับอยู่อู่กันไว้ ติดนางน้องเฒ่าหล่าว่าใครอยู่เอาใจ เสียว่าตามจิตใจได้บ่มีตีสิ่ง บ่เมื่อนาหนึ่งกินฟ้าได้เกิดป่าไปเซน ตัวนี้นางมาเปลี่ยนกำแล้วมีกำได้ใครบอก ออกจากนี้ไปแล้วเด้อเจ้าเดินนี่ก็สุสาหาข้าจายี ก็ยังมียาเดียว